สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ kjonthecard ดูดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 3 ถึง 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2560 เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์เลยนะคะ เรื่องของการงาน สัปดาห์นี้จะได้รับข่าวดีจากงานที่ทำค่ะ ท่านที่มีหุ้นส่วนได้ผลตอบแทนจากหุ้นส่วนดีมากนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การเดินทางค่ะ เดินทางเพื่อติดต่อประสานงานนะคะคนวันอาทิตย์ท่านไหนถ้าต้องนั่งทำงานอยู่กับโต๊ะนะคะ ให้หมั่นลุกขึ้นเดิน งานจะเสร็จเร็วขึ้นดีขึ้น ท่านไหนทำอาชีพด้านค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถ บ้านที่ดิน รวมไปถึงขายเพชรขายพลอยด้วยนะคะ รอบสัปดาห์นี้งานจะเฮงมากๆค่ะ มีการเจรจาตกลงกันเกิดขึ้น แบบถี่ๆด้วยนะคะ ท่านไหนที่กู้ธนาคาร สัปดาห์นี้มีลุ้นมากๆค่ะ เรื่องของการเงินสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการรับทรัพย์ค่ะ นอกจากมีโชคเรื่องเงินแล้ว คนวันอาทิตย์ยังจะได้เงินเข้าบัญชีจากงานหลักกันอีกด้วยนะ แต่ต้องระวังกลุ่มคนผิวดำแดงทั้งชายแล้วก็หญิงค่ะ อาจมีการเจรจาเรื่องเงินเกิดขึ้น อย่างเช่น มีคนมาขายประกันให้นะคะ หรือมีการยืมเงินนั่นเอง แต่ก็จะเสียไปไม่มากค่ะ ถือว่าเสียเพื่อให้ได้มานะคะ เรื่องของความรักท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ สัปดาห์นี้ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยต้องระวังเรื่องอารมณ์มากๆค่ะ ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองนะคะ ถึงขั้นมีปากเสียงกันเลย หนักมากที่สุดก็ถึงขั้นเจรจากันที่โรงพักเลยก็ว่าได้นะ ท่านที่กำลังเจรจาตกลงเรื่องหย่าร้างนะคะ มีเกณฑ์จะชนะความค่ะ เรียกว่าถือไพ่เหนือกว่า ท่านที่กำลังเลิกกับแฟน ควรงดการติดต่อทุกอย่างกับแฟนเก่า เพราะจะยังไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ ให้เวลาเป็นเครื่องรักษาใจคนวันอาทิตย์นะคะ เรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในรอบสัปดาห์นี้ให้ระวังเรื่องในช่วงของทรวงอกนะคะ กระดูก หัวใจ ปอด ถ้ามีอาการเจ็บหัวใจแป๊บๆแบบนี้นะคะ ให้ออกกำลังกายนะ ปวดหัว ถ้าใครปวดหัวหนักๆ แนะนำให้ไปโรงพยาบาลค่ะ ไปตรวจเช็คกันเพื่อความสบายใจนะคะ ว่าที่คุณแม่ท่านไหนใกล้คลอดสัปดาห์นี้ปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็ลูกค่ะ วันจันทร์ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรื่องของการงาน ตื่นเช้ามาสัปดาห์นี้คนวันจันทร์ก็ได้รับคำชมแต่เช้าเลยค่ะ แต่เป็นไปในเชิงแบบมีนัยยะสำคัญแอบแฝงนั่นเองนะคะ คือชมเพื่อให้ใช้งานต่อนั่นเอง สัปดาห์นี้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานพอสมควรค่ะ แต่เป็นไปในทิศทางบวกนะ เพื่อนร่วมงานให้ความร่วมมือดี ท่านไหนอยู่ในกลุ่มของเพศที่3 จะปวดหัวกับเพศหญิงหน่อยค่ะเพราะว่ามีความจุกจิกจู้จี้พอสมควรเลย เพราะฉะนั้นทำงานให้เต็มที่ค่ะ จะได้ไม่โดนว่าไม่โดนตำหนินะคะ ท่านที่มีตำแหน่งหน้าที่มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีปรับเงินปรับตำแหน่งกันด้วยค่ะ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์นะคะ ท่านใดที่เงินเดือนเพิ่งเข้ามาบอกได้เลยว่าไปไวมากค่ะ อยากจะเหลือเพื่อออมก็ยังทำยากอยู่นะคะ ต้นสัปดาห์เหนื่อยหน่อยค่ะ ต้องเสียเงินไปกับเรื่องของการซ่อมรถบำรุงยานพาหนะเปลี่ยนล้อนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องแบบนี้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่ามีการเตรียมตัว กลางสัปดาห์ยังถือว่าพอไปได้ค่ะส่วนปลายสัปดาห์มีเรื่องให้ชื่นใจเพราะมีผู้ใหญ่ใจดีให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องเงินโดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ ความรักของคนเกิดวันจันทร์ คนโสดมีโอกาสเจอคู่ค่ะและคู่คนนี้มีท่าทีว่าจะไปกันยาวด้วยนะคะคนมีคู่ต้องระวังใจตัวเองมากๆเพราะจะมีคนมาทอดสะพานให้ค่ะแถมเป็นสะพานคอนกรีตด้วยนะอย่าเผลอใจค่ะซวยทั้งนั้นเลยเพราะว่าคู่ของท่านขี้หึงค่ะเช็ครายละเอียดกันทุกระยะเลยยิ่งกว่าเช็คไมล์รถอีกนะคะต้องระมัดระวังใจตัวเองมากๆท่านที่เพิ่งเลิกกับแฟนให้ทำสวยทำหล่อเท่านั้นค่ะเพราะว่าแฟนเก่าของท่านยังแอบติดตามดูความเคลื่อนไหวตลอด เรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้มีเกณฑ์เข้าไปนอนโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าอาหารเป็นพิษนะคะต้องดูแลเรื่องความสะอาดของอาหารกันสักหน่อยค่ะแล้วก็ยังต้องระวังเรื่องโรคไข้เลือดออกด้วยนะคะ อุบัติเหตุก็ห้ามประมาทเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายจะเข้าพรรษาค่ะไปทำบุญไว้หน่อยก็ดีค่ะ วันอังคารสัปดาห์นี้คนวันอังคารจะประสบความสำเร็จค่ะเกิดจากตัวเองล้วนๆสมองล้วนๆเลยถ้าไปสอบแข่งก็ต้องบอกนะคะว่าติดชัวร์ ท่านที่สูงวัยเก๋าเกมค่ะเก๋าเกมในเรื่องงานนะคะหลอกกันไม่ได้แต่จะมีเพศหญิงอ่อนวัยมาขอความช่วยเหลือเรื่องงานท่านที่สูงวัยต้องพิจารณาเคส by เคสนะคะเพราะว่ามีโอกาสพลาดได้อยู่เหมือนกันติดต่อประสานงานกับต่างประเทศมีอุปสรรคนิดหน่อยค่ะแต่ผ่านไปได้สบายท่านที่เพิ่งทำธุรกิจต้องหาข้อมูลให้แน่นนะคะและก็ระวังที่สุดอันนี้ย้ำเลยนะคะท่านที่เกิดวันอังคารระวังเรื่องการถูกขโมยทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ ด้านการเงิน การเงินของคนเกิดวันอังคารนะคะกลุ่มค้าขายได้เงินมากค่ะสัปดาห์นี้เพราะว่าผู้บริโภคมีกำลังการจ่ายสูงนะคะต้นเดือนเป็นอะไรที่ชื่นใจพอสมควรส่วนท่านใดที่ทำงานด้านบริการมีสิทธิ์รับทรัพย์รับทิปก้อนโตจากลูกค้าใจดีแนะนำให้คนวันอังคารนะคะออกทำบุญเพื่อเสริมดวงด้านการเงินถวายพวงมาลัยสดดอกไม้สดแบบนี้จะดีมากค่ะ ปลายสัปดาห์ลูกหนี้มีเกณฑ์เอาเงินมาใช้คืนด้วยนะคะ แอบดีใจกันนิดหน่อย <laughs> เรื่องของความรักค่ะความรักคนเกิดวันอังคารคนไหนโสดนะคะมีเกณฑ์ถูกล้อเล่นด้านความรู้สึกถามว่าอีกฝ่ายจริงจังไหมให้คะแนนอยู่ที่ 40% ค่ะเพราะเขาก็สนุกกับการทำให้ท่านหลงรักพอสมควรนะคะคนที่มีคู่โดยเฉพาะชายวันอังคารภรรยาท่านมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่ะถือว่าเป็นข่าวดีนะแต่ถ้าคู่ไหนยังไม่พร้อมให้คุมกำเนิดไว้ให้ดีค่ะท่านใดที่ร้างกันไปนานมีโอกาสกลับมาคุยกันฉันเพื่อนแฟนเก่าจะกลับมาพูดคุยกันดีๆค่ะเรื่องของสุขภาพท่านที่เกิดวันอังคารระวังเรื่องอุบัติเหตุจากรถยนต์ค่ะอย่าเดินทางในสัปดาห์นี้เป็นดีที่สุดแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ ให้สวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือก่อนออกเดินทางค่ะ ยกมือพนมมือสาธุขึ้นท่วมหัวสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ออกเดินทางกันได้เลย วันพุธ เรื่องการงาน รอบสัปดาห์นี้มีทั้งเรื่องช็อกแล้วก็เรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแทบจะพร้อมกันเลยค่ะ เปรียบเสมือนนะถูกหวย3ตัวท้าย แต่ขับรถผิดกฎจราจรทำให้ต้องนำเงินไปจ่ายค่าปรับค่ะ เพราะฉะนั้นงานหรือเอกสารที่ท่านทำต้องเก็บหรือสำรองเอาไว้นะคะ เผื่อกรณีฉุกเฉิน ติดต่อต่างชาติสำเร็จดีมากค่ะ แต่อย่าไว้ใจผู้ประสานงานนะคะ อาจจะมีการประสานงานแบบผิดวัตถุประสงค์ค่ะ งานประมูลงานเล็กงานใหญ่สำเร็จลุล่วงดีค่ะ เรื่องของการเงินสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ทั้งสัปดาห์การเงินดีค่ะ หมุนเงินได้ เงินมาเงินไปใช้จ่ายคล่องมือแต่ระวังเรื่องการเสี่ยงโชค ยังไม่ควรเสี่ยงนะคะ ช่วงนี้ปล่อยให้เงินเข้ามาจากทางหลักจะดีกว่าค่ะ ปล่อยให้เงินเข้ามาจากทางงานหลัก จะดีกว่าจะมั่นคงกว่า ตลอดสัปดาห์ถือว่าการเงินดีค่ะ เรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์เจอรักสามเศร้าเคล้าน้ำตาค่ะ วิธีแก้ปัญหาคือให้เดินออกมาเงียบๆนะคะ รักษาแผลใจสักระยะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ท่านที่มีคู่บอกเลยสัปดาห์นี้คู่ท่านจะจู้จี้จุกจิกมากเป็นพิเศษค่ะ จนทำให้ท่านเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกรำคาญนะคะ ต้องใช้ความอดทนกันค่ะ ท่านที่เพิ่งเลิกกับแฟนในสัปดาห์นี้หันหน้ามาทำมาหากินดีกว่าค่ะ อย่าไปเสียเวลากับเรื่องนี้มาก เพราะว่าจะยังไม่มีการ return อะไรเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพท่านที่เกิดวันพุธสัปดาห์นี้ท่านใดเจ็บหนักเคยเจ็บหนักนะคะ หรือกำลังนอนพักรักษาตัวอยู่จะดีขึ้นค่ะ รวมไปถึงเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะ เสี่ยงมากที่สุดคือริดสีดวงค่ะ วันพฤหัสบดี เรื่องการงานนะคะ สัปดาห์นี้โดดเด่นเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับคนค่ะ คุมคนคุมลูกน้องบางทีก็คุมตัวเองไม่ได้ด้วยทำให้งานออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มีโอกาสโดนตำหนิจากผู้บังคับบัญชาสูงค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจบริหารงานของตัวเองจำเป็นต้องเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มแรงดึงดูดจากลูกค้าค่ะ หรือลูกค้าที่เราต้องนำเสนองาน เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เรื่องคำพูดแล้วก็การเสนอไอเดีย แต่ว่ายังเป็นไปในทิศทางบวกนะคะ เรื่องการเงินสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพโดยเฉพาะ จะเกิดจากการเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจจ่ายออกได้เลยค่ะ โชคลาภยังมีเข้ามานะคะ เสี่ยงโชคได้แต่เอาแค่พองามค่ะ และที่ลืมไม่ได้มีเกณฑ์เสียเงินไปแบบไม่ได้กลับคืนด้วย ถือว่าทำบุญนะคะ โดยรวมรอบสัปดาห์นี้คนวันพฤหัสยังมีเรื่องจ่ายออกไปค่ะ อาจจะไม่สัมพันธ์กับรายรับเท่าไหร่นะ วางแผนการเงินดีๆสักนิดนึงค่ะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสด คนโสดเจอคนที่ถูกใจ แต่ไม่กล้าถลำตัวถลำใจไปมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าท่านจะลองหยั่งเชิงแล้วนะ คิดว่าเฮ้ยไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ด้วยความที่เป็นคนคิดหน้าคิดหลังเยอะทำให้ไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงทุนในรักครั้งนี้ค่ะ คนที่มีคู่สัปดาห์นี้ปะทะคารม กับคู่ของท่านอย่างดุเดือดนะ แต่ว่าจะมีคนเข้ามาไกล่เกลี่ยให้ค่ะ ต้องใจเย็นๆ โดยเฉพาะท่านหญิงนะคะ คู่ไหนรอข่าวดีเรื่องลูกมีลุ้นค่ะ ท่านที่เพิ่งเลิกกับแฟนสัปดาห์นี้อย่าแอบตามไปดู Facebook หรือ LINE ของแฟนเก่านะคะ เพราะว่าอาจจะเจอภาพบาดตาบาดใจได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพระวังระวังนะคะ คนวันพฤหัสระวังไส้ติ่งมีเกณฑ์ผ่าตัดค่ะ แต่ผ่านไปได้ด้วยดี อุบัติเหตุมีบ้างแต่ไม่หนักมากของมีคมต้องระวังค่ะ วันศุกร์ การงานรอบสัปดาห์นี้งานหนักค่ะ แต่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะกลุ่มงานด้านวิศวะงานก่อสร้าง ปิดจ็อบปิดงานกันแบบสวยๆนะคะ ท่านไหนกำลังมองหางานใหม่ให้ออกสมัครงานได้เลยค่ะ ได้รับข่าวดีแน่นอน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้ลูกน้องถูกใจโดยเฉพาะหญิงอ่อนวัยจะมีฝีมือในการทำงานมากค่ะทำให้ท่านค่อนข้างจะเบาใจได้ แต่ไม่ถึงกับเป็นมือขวานะคะ เรื่องของการเงินต้นสัปดาห์มีเรื่องให้ปวดหัวค่ะ เพราะหนี้สินเก่าๆมีการติดตามทวงถามหนี้ได้มาก็ต้องจ่ายออกไป แต่ว่าดีกว่าเป็นดินพอกหางหมูนะคะ ให้ท่านคิดซะอย่างนี้ กลางสัปดาห์มีโชคลาภกับเขาเหมือนกันค่ะ ปลายสัปดาห์ต้องระวังให้หนักเพราะจะเสียทรัพย์อีกรอบ เรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ทะเลาะกับแฟนเลิกร้างกันไปมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งค่ะ แต่ยังไม่ถึงขั้นรีเทิร์นนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจสูงวัยกว่า ท่านที่คบหากันอยู่มีเกณฑ์ได้พูดคุยถึงเรื่องแต่งงานค่ะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี คนมีคู่ต้องระวังปัญหาภายนอกที่เข้ามาทำให้มีปากเสียงกันค่ะ ต้องแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานออกจากกันนะคะ สุขภาพ สัปดาห์นี้ระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากน้ำค่ะ เช่นลื่นล้มจากน้ำท่วมขังมันลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านใดเดินทางสัญจรทางน้ำก็ให้เตรียมพร้อมให้ดีไม่ประมาทดีที่สุดค่ะ อาการปวดเส้นปวดเอ็นยังไม่หายไปจากคนเกิดวันศุกร์นะคะ ออกกำลังกายบ้าง หรือหาโอกาสไปนวดคลายเส้นจะดีมากค่ะ วันเสาร์ การงาน สัปดาห์นี้งานที่ท่านทำเป็นไปในทิศทางบวกค่ะ มีคนให้การสนับสนุนดี ขาดอะไรก็มีคนหามาให้ ติดตรงไหนก็มีคนคอยชี้คอยแนะนำ ท่านที่ทำงานเป็นทีมสัปดาห์นี้จะมีเรื่องขัดใจกันนะคะ แต่ยังสามารถผ่านไปได้ เพราะว่ามีคนกลางคอยเคลียร์ค่ะ ท่านที่ทำงานคนเดียวเดี่ยวๆ เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ปลายสัปดาห์เตรียมฟังข่าวดีจากงานที่ท่านทำได้เลยค่ะสัปดาห์นี้คนวันเสาร์จะมีการติดต่อลูกค้าใหม่ๆ แทบจะทั้งสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะคะ วุ่นวายแต่สนุกกับงานที่ทำค่ะ เรื่องของการเงิน การเงินสัปดาห์นี้คนวันเสาร์ตั้งใจจะออมเงินแต่ทำสำเร็จด้วยนะคะ เรียกว่าถึงไม่มีเงินเหลือเก็บแต่ถ้าตั้งใจเก็บทำไมจะทำไม่ได้ เอ้าว่าอย่างนั้นกันเลย มีการวางแผนการใช้เงินค่ะ รอบสัปดาห์นี้ควรระวังอย่างยิ่ง เงินหายค่ะ ต้องระวังนะ หายไปในรูปแบบของทองรูปพรรณค่ะ ระวังระวังขโมย อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนค่ะ ตลอดสัปดาห์การเงินยังเป็นไปได้ดีนะคะ ถือว่าไม่ติดขัดมาก ส่วนท่านไหนต้องการใช้เงินต่อเงินสามารถทำได้เลยค่ะ มีผลกำไรอยู่เหมือนกันนะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสด โดยเฉพาะหนุ่มโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจ แต่เสียดายเขามีเจ้าของซะแล้วค่ะ ส่วนสาวโสดมีลุ้นกับชายสูงวัยผิวคล้ำ คนมีคู่อยู่ในสภาวะเหมือนนับหนึ่งใหม่ อยู่ในอารมณ์อยากเริ่มต้นใหม่ อยากทำตัวใหม่ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อครอบครัวนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยทีเดียว ท่านใดที่เพิ่งเลิกกับแฟนในสัปดาห์นี้ยังต้องรอคอยความหวังต่อไปค่ะ เพราะว่ายังไม่มีข่าวดีสำหรับการ return รักครั้งนี้นะคะ เรื่องของสุขภาพคนวันเสาร์สัปดาห์นี้ระวังเรื่องช่องท้องให้มากค่ะ ปวดท้องลำไส้มีปัญหาต้องดูแลเรื่องอาหารให้ดี อุบัติเหตุมีค่ะ แต่มักเกิดขึ้นช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการเดินทางในยามค่ำคืน เช้าๆเดินทางปลอดภัย จบกันแล้วนะคะ ดวงรายสัปดาห์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกมุมมองของชีวิตกับ KJ on the Card ดูดวงรายสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ